เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหน้าวัดท่าทอง พระราชทานเพลิงศพนายชาลีอินทรวิจิตร ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ผู้ประพันธ์คำร้องผู้กำกับภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึงแก่กรรมด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุ เก้าสิบแปด ปีนายชาลีอินทรวิจิตรเดิมชื่อ นายสง่าลือประเสริฐเกิดเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เป็นบุตรของนายหลีกับนางเงาะลือประเสริฐ สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนอำนวยศิลป์และโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟรุ่นแรกแผนกการเดินรถ นายชาลีมีความสามารถโดดเด่นในด้านการร้องเพลง การประพันธ์เพลง และการกำกับการแสดงภาพยนตร์ โดยมีผลงานเพลงเกือบ หนึ่งพัน เพลง เช่นเพลงสดุดีมหาราชา เพลงแสนแสบ เพลงท่าฉลอม เพลงมนต์รักดอกคำใต้ และเพลงเรือนแพ มีผลงานกำกับการแสดงภาพยนตร์เช่น ปราสาททราย กิ่งแก้ว และสื่อกามเทพ จากผลงานสร้างสรรค์ต่างๆ ทำให้ได้รับรางวัลเกียรติยศจำนวนมาก เช่นรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน รางวัลตุ๊กตาทอง และรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติ ตลอดจนได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ผู้ประพันธ์คำร้อง ผู้กำกับภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถือเป็นบุคคลเดียวของประเทศที่ได้รับเกียรติทั้งสองด้าน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลังวัดท่าทองพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงอิสราบูรณสิริถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สันนิษฐานโรคชราสิริอายุ เก้าสิบห้า ปี ท่านผู้หญิงอิสราเกิดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นบุตรีของคุณหลวงชาญภูเบศรกับนางนาตยาสถาปีตานนท์สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินีและคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เคยเป็นคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจแห่งเอเชียและตะวันออกไกล คณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมแห่งภาคพื้นเอเชียและแปซิฟิก กรรมการบริหารมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เหรัญญิกมูลนิธิกองทุนการกุศล สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีกรรมการราชินีมูลนิธิและที่ปรึกษาสถาบันราชานุกูล ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับพลตรีประถมบุรณสิริ อดีตรองเลขาธิการพระราชวัง และอดีตรองผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์